สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยปริมาตรน้ำหนักค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับการเปรียบเทียบหนักเบานะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบากันนะคะ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราต่างก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ช้าง ดินสอ กระเป๋า ส้ม แล้วก็หนังสือสมุดต่างๆ และยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลย แต่เราจะรู้ได้ยังไง ว่าสิ่งของต่างๆ อะไรที่หนักกว่า และอะไรที่เบากว่า วันนี้คุณครูมีตัวช่วยมาให้เด็กๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวช่วยอันนี้จะทำให้เด็กๆรู้ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักกว่า และสิ่งของสิ่งไหนที่เบากว่า เราเรียกเขาง่ายๆว่า ตาชั่งสองแขนค่ะ เมื่อเราวางสิ่งของลงไปบนตาชั่งทั้งสองฝั่ง ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งจะเอียงลงด้านล่างค่ะ และสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่าจะลอยสูงขึ้น เด็กๆลองสังเกตที่เจ้าช้างกับเจ้าปลาดูนะคะ เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าช้างนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าช้างเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนที่เบากว่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เจ้าปลานั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปลาลอยสูงขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เด็กๆก็ได้ รู้จักหนักและเบาแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูสิ่งของอื่นๆกันบ้างค่ะ มาดูที่สัตว์สองตัวนี้นะคะ มีเจ้าหมูแล้วก็เจ้าไก่ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าหมูนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าหมูเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าไก่นั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าไก่ลอยสูงขึ้นนั่นเอง มาดูกันที่เจ้ายีราฟแล้วก็เจ้ากระต่ายกันบ้าง เด็กๆลองดูสิคะว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ายีราฟหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ายีราฟเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ากระต่ายนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ากระต่ายลอยสูงขึ้นนั่นเอง แล้วระหว่างเจ้าปูแล้วก็เจ้าแม่วัวล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ แม่วัวนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งแม่วัวเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าปูนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปูลอยสูงขึ้น มาดูกันที่กระเป๋าแล้วก็ดินสอกันบ้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งของทั้งสองสิ่งสิคะ เด็กๆคิดว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ กระเป๋าหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งกระเป๋าเอียงลงด้านล่าง แล้วอะไรนะที่เบากว่า ใช่แล้ว ดินสอนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งดินสอ ลอยสูงขึ้น มาดูกันที่หนังสือกันบ้างค่ะ ระหว่างหนังสือที่กองซ้อนทับกัน กับหนังสือหนึ่งเล่ม เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ หนังสือที่กองซ้อนทับกันหลายเล่มหนักกว่า และหนังสือที่มีหนึ่งเล่มเบากว่า ระหว่างส้มสามผลและส้มหนึ่งผล เด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่า ใช่แล้วค่ะ ส้มสามผลหนักกว่า ส้มหนึ่งผลเบากว่านั่นเองค่ะ ว้าว ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบาโดยการใช้ตาชั่งสองแขนแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราวางสิ่งของลงไปที่ตาชั่งสองแขน ถ้าตาชั่งเอียงลงด้านล่างแบบนี้ เราเรียกว่าหนัก ถ้าตาชั่งลอยสูงขึ้น เราเรียกว่าเบานั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆอ่ามาเรียนจินตคณิตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะเป็นการบวกลบเลข หกถึงเก้า นะคะอ่าจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในการสอนบวกลบเลขโดยการใช้นิ้วมือแบบจินตคณิตอันซันกันนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนที่เราจะไปบวกลบเลข หกถึงเก้า กัน มือซ้ายอยู่ฝั่งนี้นะคะ มือซ้ายเท่ากับหลัก สิบ มือขวาเท่ากับหลักหน่วย คราวนี้เราจะบวกลบเลข หนึ่งถึงสี่ เลข หนึ่งถึงสี่ ก็คือ สี่ นิ้วข้างบนนี้นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง บวก สาม ลบ สี่ บวก สี่ คำตอบคือ สี่ เรามาลองหลักสิบกันบ้างนะคะ อย่างเช่น สิบ บวก สามสิบ ลบ สี่สิบ บวก สี่สิบ คำตอบคือ สี่สิบ คราวนี้เราลองมาทบทวนการบวกลบเลข ที่เพิ่มเลข ห้า ขึ้นมา เลข ห้า คือนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง บวก ห้า ลบ ห้า บวก สาม คำตอบเท่ากับ สี่ คราวนี้เรามาลองหลักสิบกันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น สิบ บวก ห้าสิบ เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมา บวก สามสิบ ลบห้าสิบ คำตอบเท่ากับ สี่สิบ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาต่อกันด้วยการบวกลบเลข หกถึงเก้า กัน คราวนี้เราลองมาเพิ่มเลข ห้า ขึ้นมาเลข ห้า อย่าลืมม้วน แบบนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างด้วยกัน อย่างเช่น สี่ บวก ห้า ให้เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมาเลย และถ้าเราอยากที่จะลบ ห้า ก็แค่ลบนิ้วโป้งลงไป คำตอบก็จะเท่ากับ สี่ แบบนี้นะคะ คราวนี้มาลองหลักสิบกันบ้าง อย่างเช่น สี่สิบ บวก ห้าสิบ เหมือนเดิมเพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมา ลบ ห้าสิบ ก็ลบนิ้วโป้งลงไป คำตอบคือ สี่สิบ แบบนี้นะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปบวกลบเลข หกถึงเก้า เรามาทบทวนการบวกและการลบว่าเราจะบวกจากทางนิ้วชี้แบบนี้นะคะ และเราจะลบจากทางนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งบวกจากทางนิ้วชี้ ลบจากทางนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเลขหกประกอบด้วยยังไง เลขหกทำมือแบบนี้นะคะ มีเลขห้าอย่าลืมม้วนกับหนึ่งแบบนี้นะคะ เลขเจ็ดทำแบบนี้นะคะ มีเลขห้าอย่าลืมม้วนกับสองแบบนี้นะคะ ต่อไปเลขแปดทำมือแบบนี้นะคะ มีเลขห้ากับเลขสามแบบนี้นะคะ ต่อไปเลขเก้าทำมือแบบนี้นะคะ มีเลขห้าอย่าลืมม้วนกับเลขสี่แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาลองบวกลบเลขหกถึงเก้าด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง บวกหก ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะบวกขึ้นไป ให้เราเพิ่มนิ้วห้าอย่าลืมม้วนขึ้นมาก่อน และเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้ว คำตอบคือเจ็ดแบบนี้นะคะ คราวนี้เราอยากที่จะลบเลขหกลงไป ก็เหมือนเดิม ให้เราลบเลขห้าอย่าลืมม้วนลงไปก่อนแบบนี้ และลบเลขหนึ่งตามมาแบบนี้นะคะ คำตอบคือหนึ่งแบบนี้ คราวนี้เราลองมาบวกลบกันดูอีกครั้งหนึ่ง โจทย์คือ หนึ่ง บวกหก ลบหก บวกสาม คำตอบเท่ากับสี่แบบนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาที่หลักสิบกันดูบ้าง ตัวอย่างเช่น สิบ บวกหกสิบ เหมือนเดิมนะคะ ให้เพิ่มมือห้าสิบอย่าลืมม้วนมาก่อน และเพิ่มเลขสิบขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราอยากจะลบหกสิบลงไป ก็เพียงแค่ลบ มือห้าสิบลงไปแบบนี้ และมือสิบลงไปแบบนี้ คำตอบก็จะได้เท่ากับสิบแบบนี้ค่ะ ต่อไปลองมาบวกด้วยเลขเจ็ดกันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง บวกเจ็ด เราก็แค่เพิ่มห้ากับสอง ขึ้นมา คำตอบคือแปด ถ้าเราอยากลบเลขเจ็ดลงไปก็เพียงแค่ลบห้าและสองนิ้วลงไปแบบนี้ คำตอบเท่ากับหนึ่ง มาดูที่หลักสิบกันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น สิบ บวกเจ็ดสิบ ก็เพิ่มห้าสิบกับยี่สิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะลบเจ็ดสิบ ให้เราลบห้าสิบและลบยี่สิบลงไป คำตอบคือสิบแบบนี้นะคะ ต่อไปเลขแปด เรามาดูการบวกลบเลขแปดด้วยกัน ตัวอย่างเช่น หนึ่ง บวกแปด เราเพิ่ม ห้า กับสามนิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะลบเลขแปด ให้เราลบห้าและลบสามนิ้วลงไปแบบนี้นะคะ คำตอบคือหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักสิบดูบ้างอย่างรวดเร็วนะคะ สิบ บวกแปดสิบ ก็เพิ่มห้าสิบกับสามสิบขึ้นมาแบบนี้ และเราอยากจะลบแปดสิบ ก็ลบห้าสิบกับสามสิบแบบนี้ คำตอบจะเหลือสิบแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาบวกลบเลขเก้ากันดูบ้าง เลขเก้าง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อเราบอกว่าบวกเก้าก็เพียงแค่ บวกเก้าขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราอยากจะลบเก้าก็เหมือนเดิม ลบห้ากับสี่นิ้วลงไปแบบนี้ เรามาลองหลักสิบกันดูบ้าง เก้าสิบ เราก็เพิ่มเก้าสิบขึ้นมา ลบเก้าสิบ ก็ลบห้าสิบ และลบสี่สิบ ลงไปแบบ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ การบวกลบเลขแบบจินตคณิตนะคะ โดยการใช้นิ้วมือ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะคะ วันนี้นะคะ วันพุธที่สอง เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ ค่ะ คำว่า ตา นะคะ คำว่า ตี นะคะ คำว่า ตู คำว่า เต คำว่า แต นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำแรกนะคะ ตออาตา ตาเอกตา ตาโทต้า ตาตีตา ตาจัตวาตา ตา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  ค่ะเด็กๆคะ ค่ะ ตออีตี ตีเอกตี ตีโทตี้ ตีตีตี ตีจัตวาตี ตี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  ตออูตู ตูเอกตู ตูโทตู้ ตูตีตู ตูจัตวาตู ตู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  ตอเอเต เตเอกเต เตโทเต เตตีเต เตจัตวาเต เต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  ตอแอแต แตเอกแต่ แต่โทแต้ แต่ตีแต้ แต่จัตวาแต่ แต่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  ค่ะ เรามาดูนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆเขียนงานเสร็จทุกครั้งนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เรามาดูใบงานที่สองนะคะ วิธีลบและวิธีบวกนะคะ เรามาดูค่ะ สี่ บวกห้า ลบหนึ่ง ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ แปดนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สอง ห้า บวกสอง บวกสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม สี่ ลบหนึ่ง ลบ บวกห้า เซตเท่าไหร่คะ อ่า แปด นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สาม บวกห้า บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า สอง บวกสอง บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า นั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะ พอเด็กๆเขียนงานเสร็จทุกครั้งนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาพลงกลุ่มไลน์นะคะ คุณครูจะรอตรวจงานในกลุ่มนะคะ วันนี้หมดเวลาเรียนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ